สวัสดีครับ Endoo Farm Rak Channel พาทุกท่านมา เยี่ยมชมพัฒนาการและการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปของ Endoo Farm Rak เรื่องปลูกต้นไม้แล้วจะกินอะไรนะครับ เมื่อประมาณ แปด เดือนที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้นะครับ เราได้เริ่มปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ปลูกพืชผสมผสานเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็ จะพาทุกท่านมาดูพัฒนาการนะครับ ว่าต้นไม้ที่เราปลูกเมื่อ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ ก็ มีต้นยางนานะครับ ปลูก ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็ มีมะละกอนะครับ ก็เจริญเติบโต ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าต้นกล้วยนี้นะครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เป็นกล้วย พันเตี้ยนะครับอันนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะอีกประมาณสัก สองสาม เดือนก็น่าจะได้ทานนะครับ ส่วนต้นไม้นะครับก็เติบโตแล้วนะครับนะดูนะครับ ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ อันนี้ต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ แล้วก็ไม้สัก นะครับ ก็เจริญเติบโต มากๆเลยแหละนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ ถ้าต้นตะเคียนทองนะครับ ก็ประมาณสักสองเมตรกว่านะครับ แต่ต้นสักนี่สูงชะลูดไวมากนะครับเนี่ยโหสูงไวมาก น่าจะประมาณ สามถึงห้าเมตรได้นะครับ อันนี้ก็ ส่วนหญ้านะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ตัดนะครับ เพียงแต่ว่า วันนี้นะครับ ก็บรรยากาศเย็นๆนะครับ ก็เลยได้ ตัดเฉพาะหญ้าแฝกนะครับซึ่งหญ้าแฝกตรงนี้เรา เราปลูกไว้ป้องกัน การพังทลายของหน้าดินนะครับ ซึ่งตรงนี้เราขุดร่องน้ำไว้นะครับ ก็ เราก็ตัดหญ้าแฝกนะครับ แล้วก็มาคลุมส่วนหญ้า ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง เหี่ยวแห้งไปแล้วนะครับ เพราะว่า ไม้โตแล้วนะครับ ก็ทำให้หญ้านั้นไม่สามารถที่จะอยู่ได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ ส่วนไม้อื่นๆนะครับ ก็เจริญเติบโตนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ ก็สวยงามนะครับอันนี้ต้นพยุงนะครับ อันนี้ก็ ต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ จะมีไผ่ซางมนโอ้โหไผ่ซางมนนี้ นะครับ สูงชะลูดเลยนะครับ สูงมาก นะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสักพักหนึ่งนะครับ เรามีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะมาตอนกิ่งนะครับ ขยายพันธุ์ต่อไป ส่วนไม้ตรงนี้นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็มีต้นแดงเนี่ยนะครับ ต้นแดง นะครับ แล้วก็ ไม้สักนะครับ ก็สลับสลับกันไปแถวนี้ก็จะปลูกระยะความห่างนะครับ ก็คือ หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ก็จะปลูกหนึ่งเมตรครับ นี่ก็สลับกันไปนะครับมีสักมีตะเคียนทองมีไม้แดงนะครับ นะครับอันนี้ก็ เอ่อมะละกอก็ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับมาต้นไม้โตแล้วก็อาจจะแย่งอาหารกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นพืชอายุสั้น ส่วนไม้บางต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับนะนี่ก็บางต้นก็ไม่ค่อยโต นะครับ อันนี้นะครับส่วนบางต้นนี้สูงชะลูดเลย นะครับก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ไม้ที่ชอบก็น่าจะเป็นไม้สักกับไม้แดงนะครับอันนี้ก็เลยทำให้โตไวมากนะครับอันนี้ก็สระน้ำเรา นะครับอันนี้ก็จะเป็น สะเดาดำนะครับ นี่ก็จะเป็นลูก ก็ผลไม้อื่นๆนะครับอันนั้นก็มี มะม่วงนะครับ มะม่วงเราได้กินแล้วลูกหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ลูกผสมผสานนี่ก็ไม้แดงนะครับเห็นไหมฮะ ก็สวยงามนะฮะซึ่ง ตอนนี้ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เราได้อุโมงค์ต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับการปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปของเราเมื่อ เจ็ดแปด เดือนก่อนก็จะเห็นว่า เราก็แบ่งโซนเล็กๆทำนะครับค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับ แต่ถ้าใครมี กำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังกายนะครับกำลังทรัพย์ก็สามารถที่จะจ้างคน มาช่วยทำได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราต้องการที่จะทำเองก็ค่อยทำแบบนี้ครับแบ่งโซนค่อยทำไปนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามมาก ก็ ตอนนี้เราก็ได้อุโมงค์ต้นไม้อีกโซนหนึ่ง แล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับอันนี้ก็มีกล้วยนะครับก็กำลังเจริญเติบโตแข่งขันไปเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับถ้ากล้วยให้ผลผลิตแล้วเดี๋ยวก็ตายไปนะครับไปตาม กาลเวลานะครับ เห็นไหมครับก็อันนี้ก็ต้นพยุง นะครับเห็นไหมครับนี่สวยงาม ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของเรานะครับเมื่อ เจ็ดแปด เดือนก่อนนะครับ ซึ่งเราได้ นำเสนอให้กับทุกท่านนะครับตั้งแต่เริ่มต้นปลูกนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปโหลดลงวิดีโอไว้ในช่องของเรานะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับก็จะเห็นพัฒนาการช่วงแรกๆตั้งแต่เราเริ่มทำนะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับก็ การทำเกษตรการปลูกต้นไม้ปลูกพืชผสมผสานนะครับก็ค่อยๆทำนะครับ ก็ช่วงแรกๆก็เหนื่อยหน่อย นะครับแต่ว่า พอเราได้เห็นบรรยากาศการเจริญเติบโตของต้นไม้แบบนี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกนะครับ มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆ เราก็อยากจะกลับมาดูต้นไม้ ดูการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ เพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องของเรานะครับ เราจะพยายามทำคลิปดีๆ มานำเสนอทุกท่านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ